เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2568 โดยชายผู้ว่าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงเช้าวันนี้ อะไรยังไงไขสาเหตุที่ทีมชาติไทยไม่ได้แข่งแต่ทำไมอันดับโลกถึงร่วงลงนะเมื่อหลังจากที่สมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าประกาศอันดับโลกหรือว่าฟีฟ่าแรงกิ้งประจำช่วงเดือนธันวาคมปี 2025 ซึ่งเป็นการจัดอันดับส่งท้ายปีอย่างเป็นทางการผลปรากฏว่าช้างศึกทีมชาติไทยหล่นจากอันดับที่ 95 ของโลกลงมาอยู่อันดับที่ 96 ของโลกแม้จะไม่ได้มีโปรแกรมแข่งขันในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็ตามโดยทีมชาติไทยยังคงมีคะแนนสะสมเท่าเดิมอยู่ที่ 1,273.27 คะแนนสาเหตุสำคัญทำทีมชาติไทยอันดับร่วงไม่ได้มาจากผลงานที่ย่ำแย่แต่เกิดจากการที่หลายชาติเองนั้นยังมีโปรแกรมการแข่งขันระดับชั้นนานาชาติขณะที่ทีมชาติไทยเองนั้นไม่มีเกมฟีฟ่าเดย์ในช่วงเวลาดังกล่าวทำให้คะแนนไม่เพิ่มขณะที่ชาติอื่นๆนั้นสามารถเก็บแต้มได้เพิ่มเติมในครั้งนี้ โดยหนึ่งในทีมชาติสเปนปาเลสไตน์นะผมเริ่มขยับจากอันดับที่ 96 ของโลกขึ้นมาอยู่อันดับที่ 95 ของโลก แซงหน้าทีมชาติไทยในครั้งนี้ได้สำเร็จหลังจากที่ลงแข่งขันในศึกฟีฟ่าอาหรับคัพ 2025 ระหว่าง 25 พฤศจิกายนถึง 11 ธันวาคมส่งผลให้เก็บเพิ่มได้อีก 14.18 คะแนนจากผลงานดังกล่าวทำให้ปาเลสไตน์มีคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งรวมกันแล้ว 1,244.73 คะแนนมากกว่าทีมชาติไทยอยู่เพียงแค่ 1.46 คะแนนเท่านั้นส่งผลให้ไทยถูกเบียดลงมาอยู่อันดับถัดไปทันทีสำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยอีกนั้นจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคม 2569 เพื่อที่จะทำศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีนัดสุดท้ายโดยจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานซึ่งทั้งสองทีมมีทั้งหมด 12 แต้มเท่ากันแต่ว่าเติร์กนั้นมีผลงาน H to H ที่ดีกว่าการแข่งขันดังกล่าวจะมีขึ้นในวันที่ 31 มีนาคมนอกจากจะเป็นเกมชี้ชะตาการเข้ารอบในครั้งนี้แล้วยังมีโอกาสสำคัญในการเรียกคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งของทัพช้างศึกกลับมาในครั้งนี้กันอีกครั้งนั่นเองนะ เรียกว่าการนี้นะผมก็เหลือศึกสุดท้ายนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทเป็นไปนะครับผมเพราะเป็นศึกตัดสินชี้ชะตาทัพช้างศึกว่าจะอยู่หรือจะไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยเตรียมตัว AFF เคาะวันจับฉลากฮุนไดคัพ 2026 แล้วเมื่องานนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทย เตรียมตัวให้ดีหลังมีการยืนยันวันจับฉลากการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหรือว่าอาเซียนฮุนไดคัพ 2026 อย่างเป็นทางการแล้วซึ่งสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า AFF เองนั้นเตรียมจับพิธีจับฉลากการแข่งขันอาเซียนฮุนไดคัพ 2026 วันที่ 15 มกราคม ณ สตูดิโอ RCTI Push กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียศึกลูกหนังรายการใหญ่ที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเปลี่ยนชื่อใหม่ตามผู้สนับสนุนหลักฮุนไดจะจัดขึ้นเป็นพิเศษเพื่อฉลองครบรอบ 30 ปีของทัวร์นาเมนต์โดยที่มีกำหนดแข่งขันระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคมถึงวันที่ 26 สิงหาคมและก็มีทีมชาติอาเซียนเข้าร่วมทั้งหมด 11 ชาติสำหรับพิธีจับฉลากนั้นจะเริ่มในเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นประเทศอินโดนีเซียโดยทีมชาติอินโดลาวมาเลเซียเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยและก็กัมพูชาและก็เวียดนามนั้นจะถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มเพื่อทำการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มขณะที่บรูไนและก็ติมอร์เลสเตจะต้องแข่งขันในรอบคัดเลือกเพื่อแย่งชิงโควต้าทีมอันดับที่ 10 ของทัวร์นาเมนต์โดยจะมีการจับฉลากเพื่อจะกำหนดเจ้าภาพในระบบเหย้าเยือนครั้งนี้เช่นเดียวกันสำหรับการแข่งขัน ครั้งล่าสุดในปี 2024 กับทีมชาติเวียดนามคว้าแชมป์อาเซียนไปครองหลังเอาชนะทีมชาติไทยด้วยสกอร์รวมแล้ว 5-3 ในรอบชิงชนะเลิศทั้งนี้พิธีจับฉลากอาเซียนฮุนไดคัพ 2026 จะมีการถ่ายทอดสดไปยังแฟนบอลทั่วภาคภูมิภาคโดยรายละเอียดช่องทางการถ่ายทอดสดนั้นจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งในภายหลังนั่นเองนะก็เป็นแต่ว่างานนี้รอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรไทยจะไปเจอกับใคร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงคือฮาเมื่อราชบุรีเตรียมที่จะเซอร์ไพรส์เปิดตัวแข้งท็อปทีมชาติไทยในครั้งนี้เมื่องานนี้เขาเป็นใครนะแฟนบอลจับตาให้ดีแข้งทีมชาติไทยคนนั้นคือใครเมื่อราชบุรี FC เอาอีกแล้วนะฮะส่งสัญญาณเตรียมมีเซอร์ไพรส์ตลาดนักเตะเลกที่ 2 หลังประธานสโมสรเปรยอาจจะเซอร์ไพรส์ใหญ่เสริมทัพแข้งท็อประดับทีมชาติหากว่ากระแสแฟนบอลตอบรับคึกคักกันมากขึ้นโดยบอสฟุกธนวัฒน์นิติกาญจนาประธานสโมสรราชบุรี FC ออกมาเปิดใจระบุเลยนะว่าปิดฉากการค้าแข้งนอกบ้าน 3 เกมติดต่อกันใน 9 วันเมื่อคืนนี้โอซาก้าระยองพิษณุโลกต้องขอขอบคุณความทุ่มเทของทีมและก็กำลังใจจากแฟนบอลเพราะว่าทุกเกมเยือนไม่มีคำว่าง่ายแต่เราก็ทำตามเป้าหมายทุกเกมในครั้งนี้ต้องยอมรับตามตรงว่าเป้าหมายหลักของปีนี้คือเราก็คือบอลลีกซึ่งจะจบอย่างไรนั้นยังไม่มีใครรู้แต่ว่าที่แน่ๆคือเรานั้นขอลุ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะตอนที่จับฉลากบอลถ้วยไปเยือนพิษณุโลกนั้นเราเองก็รู้ดีนะว่ายากแค่ไหนเพราะเรานั้นต้องมีเกมลีกกับเชียงรายในอีก 4 วันซึ่งเราก็ต้องตัดสินใจ rotation ทั้งทีม การ rotation ไม่ได้บอกว่าเรานั้นจะชนะเชียงรายได้หรือไม่ แต่มันคือการบริหารการจัดการทีม เพราะเรานั้นได้ประสบการณ์นี้มาแล้วเมื่อช่วงต้นเลกแรกในครั้งนี้ ซึ่งการใช้นักเตะหนักเกินไปส่งผลให้ช่วงหนึ่งของผู้เล่นตัวหลักเนี่ยเจ็บพร้อมกันมากถึง 9 คนเลยทีเดียว ซึ่งประธานสโมสรเองนั้นก็ ยังกล่าวถึงโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่นช่วงเลกที่ 2 บอกว่า ส่วนเลกที่ 2 ที่จะถึงนี้แค่วีคแรกเนี่ยเราก็เริ่มต้นด้วยการเตะ 3 แมตช์ใน 7 วัน และก็จะเป็นแบบนั้นไปอีกหลายสัปดาห์ ส่วนสัปดาห์ที่เราจะเตะ ACL 2 รอบ 16 ทีมจะเป็นวันพุธ พฤหัส เสาร์ พุธ ติดกันเลย มันบันเทิงเลยนะ ผมหวังว่าทุกคนจะได้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าใครที่จะได้ลงสนามทุกคนต่างก็ต้องการคว้าชัยชนะให้กับทีม ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร รายการไหน หรือแข่งขันที่ไหน แต่ทีมก็ต้องมีการบริหารการจัดการ เพื่อจะไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ในครั้งนี้ให้จงได้ แม้ว่าบางครั้งอาจจะมีการ rotation หรือว่าปรับแท็กติกเพื่อเกมนั้น ในประเด็นเรื่องการเสริมทัพบอสฟุกเองก็ได้ทิ้งประโยคที่ทำให้แฟนบอลฮือฮาบอกว่าเรื่องการเสริมทัพผู้เล่นเรานั้นจะพยายามเต็มที่ตามงบประมาณจำกัดที่เรามี ถ้าเกิดเปิดบ้านพบกับเชียงรายคนดูมาเต็มสูบ ผมหวังว่าและก็สัญญาว่าจะไปหานักเตะทีมชาติมาเลยครับ มาช่วยกันนะครับ เราอยากได้โน่นได้นี่ได้นั่น แล้วทีมฟอร์มแบบนี้ แต่ว่าคนดูยังอยู่ที่ 3,000 ถึง 6,000 ต่อแมตช์มีสัก 7,000 นัดเดียวในปีนี้ เดี๋ยวเจอกันนะ มากันเยอะๆนะครับ มาแสดงพลังของพวกเราในบ้านกันดีกว่าสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปราชบุรี FC เองนั้นจะลงสนามในศึกไทยลีกเกมตกค้าง เปิดบ้านพบกับสิงห์เชียงรายณสนามราชบุรีสเตเดียม วันพุธที่ 14 ธันวาคมเวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเมื่องานนี้ฮือฮาทีมดังของ J3 ญี่ปุ่นบรรลุข้อตกลงในการที่จะคว้าตัวคิงคาซูกองหน้าในวัย 59 ปี โดยการนี้อายุใกล้จะ 60 แล้วยังไม่แขวนสตั๊ดเลยนะ พี่แกอึดจริงๆ เมื่อฮือฮาทันทีคาซูโยชิมิอุระหรือว่าคิงคาซูตำนานกองหน้าชาวญี่ปุ่นยังคงเดินหน้าในการสร้างตำนานบทใหม่เส้นทางลูกหนังของตน แม้จะอายุเข้าสู่วัย 60 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่คิดจะแขวนสตั๊ดเลย และก็เตรียมจะย้ายทีมกันอีกครั้งในฤดูกาล 2026 โดย The Japan Times สื่อชั้นนำญี่ปุ่นรายงานข่าวบอกว่าคาซูเองนั้นเตรียมที่จะอำลาอันเบรนจิโกซูซูกะทีมในศึกเจแปนฟุตบอลลีกหรือว่า JFL ระดับลีก 4 ซึ่งกำลังเผชิญสถานการณ์ตกชั้นเพื่อย้ายไปค้าแข่งกับฟุกุชิมะยูไนเต็ดทีมในศึกเจลีก 3 หรือว่าลีกระดับ 3 ของประเทศญี่ปุ่นในปี 2026 โดยการรายงานเพิ่มเติมระบุต่อไปอีกว่าการประกาศอย่างเป็นทางการคาดกันว่าจะมีขึ้นวันที่ 11 มกราคมเวลา 11 นาฬิกาซึ่งจะเป็น กิมมิคที่คาซูมักใช้ในการเปิดตัวกับสโมสรใหม่ในช่วงหลังมานี้ และก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ทำได้ในลักษณะนี้ เนื่องจากว่าตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นไปฟุตบอลลีกญี่ปุ่นจะเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันมาเป็นฤดูกาลค่อมปีปฏิทินคล้ายกับลีกยุโรปเหมือนกันทั่วโลกในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ